ขออนุญาตนะฮะ สตาร์ทรถนะฮะ CBR 1000นะฮะทั้งคู่เลย อันนึงเป็นท่อโยชิมุระสตาร์ทดิ อันนี้ราคา 495,000 บาทนะครับ ปี 2013 นะครับ วิ่ง 3,000 กว่าโลเท่านั้น สติ๊กเกอร์แต่งนะฮะ เอาสตาร์ทอีกคัน อันไหนจะพอกว่ากัน อันนี้ก็เป็น CBR 1000นะครับ 2014 โมเดลเดียวกันนะครับ เป็นท่อ Akrapovic ความนุ่มความดิบนี่เหมือน Akrapovic จะนำนะฮะ ยังไงสนใจดู 2 คันนี้แวะมาดูได้ที่ Big Bike Project สาขา ตลาดรถไฟนะครับ